วันนี้เสนอเมนูบรอกโคลีย่าง ไก่ย่าง เครื่องในย่าง แล้วก็มีมะเขือมาอันหนึ่งเพื่อไลโคปีน ตำแตง หมาลา แล้วก็ลาบ ลาบกินไปเหลือแค่นี้แหละ <laughs> ทำเองทั้งหมดทุกคน มาแซ่บกัน มาแซ่บนัวกันทุกคน บรอกโคลี อืมคือน้ำลายเอือกๆอยู่ไม่ใช่อะไร บรอกโคลีหมาล่า นี่ไง
ตับอร่อยมาก
ตับไก่นะ หัวใจ หัวใจ อือหือ หมักดีมาก หมักเหมือนซื้อเลยทุกคน บอกไม่ถูกอะอร่อยอ่ะ แต่แบบมันคือมันเข้าเนื้อแต่แป๊บเดียวหมักอีกแป๊บเดียวเองนะทุกคนแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เอง อื้อหือ บรอกโคลีคือดี ไก่ดูดีทุกคน ก่อนจะถ่ายเล็ม ชิมชิมเพื่อชิม อื้อหือ มันไก่ย่างที่มันแดงๆอ่ะทุกคน รส รสชาติคล้ายๆอย่างนั้นเลย แค่ไม่ได้ใส่สีผสมอาหาร อื้อหือ อร่อยจริงครับ อืม ก้านบรอกโคลีด้วย
skill การเสียบไม้ติดลบ
แต่
<laughs>
เราเสียบไม้กันไม่ค่อยเป็น บางไม้ก็ไหม้ ไหม้เป็นตอแบบนี้ทุกคนไหน
อ๋ออยู่ที่อยู่ที่หมา นี่ไงไม่ทั้งหัวทั้งท้าย
อุ้ย นี่ ไหม้เป็นตอแบบนี้ ให้จินตนาการดูว่า อันนี้คือสุด ของ ไอ้ตับ แล้วตรงนี้คือไหม้ แล้วเราก็จับไม่ได้ ต้องใช้ที่คีบเอา เฮ้ย หัวใจก็ดีเธออ่ะ ยังไม่ได้ลองตับเลย อืม
หัวใจย่างนานแล้วเนี่ย
นาน อ๋อให้ชัวร์ว่าสุกอ่ะ
อย่างนี้ถูกไหม
ไหน
แต่มันไม่มีกลิ่นคาวอะไรนะ
สุก มันแห้งหมดแล้ว
อืมอืม
แต่มันมีเลือดอยู่ข้างในหัวใจไงมันก็เลยแดง
จริงเหรอ
อืมโอ้โหย่างแบบแห้งจนไม่มีอะไรหยดแล้วอ่ะ
เออว่ะถูกว่ะ
เพราะว่า เมียผมท้องอยู่ กินของดิบไม่ได้ ก็เลยว่าต้องย่างให้สุกทั้งหมด
อืม ตับดีมากอะ
มะเขือเทศ ย่าง ทำบ้างไหม ไลโคปีน
ขอบคุณครับ
โอ้ย กินแต่ของย่างไม่กินตำแตงเลย
ตำแตงมันเหมือนตำแตงอนุบาลนะ
อืม ตำแตงก็อร่อย ที่ต้อง present อีกอย่างก็คือ ลาบ อือหือ คือตับจุกๆเพราะว่าอยากบำรุง ภรรยาภรรยาท้องแบบว่าซื้อตับมา ทำอาหารเพื่อจะได้ธาตุเหล็ก บำรุงสมองลูกในท้อง อันนี้ก็เอาแบบ เหมือนซื้ออะทุกคน หัวใจหัวใจหัวใจมีไม้เดียว ไก่ ภรรยาขอไก่อืม
ขอบคุณครับ
เธอหมักไงให้มันเข้าเนื้อได้ขนาดนี้มันหมักแป๊บเดียวเองอะ
ไม่รู้อะ
นวดเหรอ คือมันเข้าเนื้อทุกคน ที่จะบอกคือเราไม่ได้ทำกินกันบ่อย นี่ก็เหมือนแบบ ทำกินแบบ ปิกนิกก็ทำกิน มันเริ่มต้นที่ว่า วันนี้มีนัดตรวจครรภ์ แล้วคุณหมอเขาก็แนะนำให้ กินธาตุเหล็กเยอะๆมีบำรุงอะไรเงี้ยเข้าไตรมาสที่สองแล้ว แล้วภรรยาอยากกิน ลาบเออเราก็อยากกินไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกัน ก็เลยคั่ว <coughs> ข้าวคั่วเองแล้วก็ เนี่ยทำลาบกิน
อ๋อมันสุกไหมเนี่ย
สุก
เนี่ย
สุกแห้งแล้วเนี่ย มันแห้งหมดแล้วเธอ
เออว่ะ มันแดงอะไรอ่ะ
มันแดงอะไรอ่ะ
แดงหม่าล่าแน่เลยใช่ไหม ลองชิมดิ หม่าล่า
อืม โดนไอ้น้ำจิ้มหม่าล่าไง
อ่ะ อืม อร่อย
กินข้าวอีกหน่อย ฟินทุกคน มื้อเย็นแบบนี้ ฟินไป ตับไก่ย่าง กินกับ นี่ หม่าล่า น้ำจิ้มหม่าล่า อืม ข้าวก็เพิ่งสุกกำลังดีเลยทุกคน อืม
หม่าล่าเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
เผ็ด
อันเนี้ยอันที่แบบ โปะมาแบบอืม
ที่ทาไว้เหรอ
เผ็ดแหละ
บรอกโคลีกับไอ้นี่หม่าล่าเป็นอะไรที่แบบ อร่อยมาก กินมันตั้งหัวเนี่ย
อืม วันนี้อันดับหนึ่งยกให้ตับ
อ๋อตับเลยนะ
อืม ชื่นใจมาก
อันดับหนึ่งยกให้ตับเลยไง อันนี้อันดับหนึ่งให้ยกให้ลาบ ลาบอร่อยแล้วก็
กับไก่ย่างอร่อย
อืม
ที่เราคิดถูกต้องแล้ว ไอ้ ไก่อ่ะมันต้องเอามาย่าง หมูเขาเอามาลาบตับอ่ะ
อืม
ที่ตามร้านคือเขาแบบให้มันนิ่มๆคือมันไม่เหมือนไม่ค่อยสุกนะ มันจะแดงหน่อยนึงอ่ะ
อืม
อันตรายมากเลยอะเพิ่งรู้เนี่ยเป็นเมนูอร่อยที่
มันมีอยู่ว่าเถียงกันทุกคนตอนซื้อวัตถุดิบ ว่าตัวเองอ่ะ เคยกินลาบ ตับไก่หรือตับหมู แฟนเถียงบอกว่า น่าจะตับไก่นะ แต่ไอ้ส่วนผมอ่ะมันไม่มีใครเขาเอาเอาตับไก่มาทำนี่หรอกแต่ก็แบบเออให้เขาซื้อไปทั้งสองอย่าง แต่ก็พูดให้เขาเอะ เอะใจ เขาก็เลยซื้อตับหมูมาด้วยแล้วสุดท้ายแล้วก็จริงๆที่เรากินกันเป็นลาบอ่ะ เขาเอาตับหมู แล้วเขาก็ย่างตับไก่หัวใจไก่อะไรเงี้ยแอมด้วย
Sorry แม่ครัวมือใหม่
ให้เขาใหม่แต่ทำอร่อยมาก แต่มันเถอะบางทีเขาก็จะสับสนงั้นแหละทำเรื่องธรรมดา ผมก็จะต้อง กิน
แมงวัน
แต่มันมันเยอะมาก
มันได้กลิ่นตั้งแต่ตอนที่เราย่างอ่ะ
อืม
พวก
ที่บ้านผมแมงวันเยอะมาก ตั้งแต่เป็นที่ภูเขานะ ทำเองอร่อย เพราะว่ามันติดหวาน ปกติผมชอบจะกินตำไทย มัน ปลาร้าอะไรมันจะเค็มใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบ เหมือนเปลี่ยนจากมะละกอเป็น แตงแทน กินไหม
อืม
เย็นละ พอแล้วข้าว
อืมไม่ต้องแน่นท้องมากอ่ะ หืม เห็นนะ
มามาเอาอะไรไปบ้าง พิซซ่าทุกคน
เธออยากกินพอดีด้วยหรือเปล่า ลาบอะ
ใช่ทุกอย่างอยู่ด้วย
ต้นหอมบ้านเราเอง
ที่สำคัญ วัตถุดิบเราพยายามที่จะ เอาจากในสวนเรามาใช้ ต้นหอมก็ต้นหอมเราเอง
ผักชีฝรั่งก็ของเรา
อืม ซื้อฝรั่งด้วย
ขอถั่วฝักยาวหน่อย เอาอันเดียว
อืม
ถั่วฝักยาวแช่จนมันเหี่ยว เพราะว่าเรากลัวแบบ
แต่ถั่วฝักยาวซื้อ เพราะผมมันไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินถั่วฝักยาวเหม็นเขียว ใครเป็นบ้าง
แต่เขาบอก เคยกินอะ สมัยตอนที่ พ่อปลูกอะ ถ้าแบบเด็ดเรากินเลยอะแบบปลูกเองกินเองอะ มันหวานมากเลยนะ
อืม
อาจารย์โจรก็บอกว่าหวาน ที่เขาทำอะไรนะไอ้ น้ำหมา หมาน้อยปะ อืมอืม
อืม กลิ่นทุกคน ลมฝนจะมาแล้ว ไม่รู้จะได้ฝนไหม
<laughs>
อืม เหมือนหิวอะ ตำแตงปกติผมว่า <coughs> กินไม่เยอะ แต่ภรรยาเหมือนปรุงผิด บอกว่าปรุงหวานไปหน่อย แต่ผมก็ชอบ เพราะบางทีมันมีปลาร้ามันจะติดเค็มใช่ไหม
เนี่ย แต่ข้างหน้าได้ปรุงหวานหน่อยหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มนิดนึง นี่เราใส่ปลาร้านั้นน่ะ ใครเป็นเพราะปลาร้าขวด
แต่มันเปรี้ยว มันเหมือนตำไทยแต่เปลี่ยนเป็น ใส่แตงเท่านั้นเอง อืม
ถึงอ่ะ
ฝนลงละ
ตักแต่แตงไม่ตักถั่วได้ด้วย สีเดียวกันแท้ๆ เซนเหรอ
ไม่กินถั่ว น้ำมูกไหลแล้วทุกคน
โอ้
โอ้ลมมา
ลมแรง
จริงๆแบบนี้ขอให้ตก ให้ได้พืช พืชได้น้ำหน่อยเถอะ ปีนี้มันเอลนิโญด้วยทุกคนโหฝน ตกหนักๆไปแค่สองวันเองอะตั้งแต่เข้าหน้าฝนมาจนจะหมดฝน ใจอิ่มแล้วทุกคน หมดเลย ยังอะไรลาบอยู่ เอาไหม อิ่มยัง
อันนี้เราให้แอน คำหนึ่ง
เดี๋ยวให้หมาบ้างดีกว่า เดี๋ยวหมาไม่มีกับข้าว
เยอะ ไส้กรอกแดงไง
แต่ไม่ต้องทำให้มันอีกไง ก็เป็นว่าลาบคาบแล้วกัน เมนูย่าง ข้าว ตำแตง แล้วก็ลาบเที่ยงแบบเที่ยงบอแบ โอเค วันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ อร่อยมาก ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมากินโชว์แบบนี้แหละแล้วก็ส่วนใหญ่จะกินโชว์ก็ ขอให้เป็นเมนูที่ภรรยาทำแล้วกันถ้าซื้อเราจะไม่นี่เพราะว่าหากินได้ทั่วไป ถ้าภรรยาทำเมนูไหนแล้วผมก็จะมากินโชว์แบบเนี้ย บ่อยๆ เพราะว่ามันรสชาติที่เราถูกใจอะทุกคนมันเหมือนมันปรุงเองได้ ก็จะมาแบบโชว์แล้วก็ ให้ทุกคนได้ดูกันแบบนี้ชอบก็ช่วย กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง GM สไตล์ วันนี้บ๊ายบายขอบคุณมากครับ